สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่ที่โรงเจเสี่ยงเข่งตึงหรือว่าโรงเจตลาดพลูแล้วนะคะ เมย์จะนำเงินจากการประมูลพระเครื่องเมื่อวานนะคะ มาทำบุญที่นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระศรีอริยเมตไตรก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปทำบุญกันเลยค่ะ
เมื่อวานนะคะ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมย์กับพี่ชัยตลาดพลูได้เปิดประมูลรายการพระเครื่อง เพื่อนำเงินไปทำบุญเข้าโรงเจตลาดพลูทุกบาททุกสตางค์ค่ะ ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่มอบพระเครื่องมาให้ประมูลทำบุญทั้งสี่ท่านนะคะ นั่นคือ อาจารย์วันชัยตันติศิรินันท์ คุณยุทธนาพิพัฒน์ธวัชชัย คุณบูมโบเบ และพี่ชัยตลาดพลูค่ะ รายชื่อผู้ร่วมประมูลทำบุญมีดังต่อไปนี้ค่ะ คุณองค์อาจหนูพันธ์ สองพัน บาท คุณนคราและครอบครัวศรีกร หนึ่งพันสามร้อย บาท เพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณประวีเวียงอิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณสมคิดสอนขำพันธ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท คุณวันชัยบุญนิธิโชคอนันต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท คุณวรสเผ่าพันธ์ หกร้อย บาท คุณเรืองยศมูลอุดม สี่ร้อย บาท เพิ่มเป็น สี่ร้อยแปดสิบ บาท และเมย์เองค่ะ กรกมลแสงสิริโกมล หนึ่งพันสองร้อย บาท นอกจากนี้มีผู้ร่วมทำบุญเพิ่มเติมนะคะ คือจ่าอากาศเอกบุญชูอยู่ยงศิลป์ หนึ่งพัน บาท คุณพรธรรมจันทรเปาระยะ ห้าร้อย บาท คุณอรรถพรเหรียญปีชา ห้าร้อย บาท คุณปอเหมวงวิทยา สามร้อย บาท และคุณวงศกรแก้ววิรา หนึ่งร้อย บาทค่ะ รวมยอดทำบุญทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้การงานเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงกันทั้งครอบครัว และมีแต่ความสุขความสงบนะคะ